สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Variety at Home ประจำวันพุธที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมค่ะ วันนี้อยู่กับแอนและก็ฟาเนียค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะพี่แอนเมื่อวานเราก็ไม่ได้เจอกันเนาะพี่แอนก็เป็นไงคะเล่นเกมสนุกสนานร่าเริง
ค่ะ ค่ะ สนุกสนานค่ะ คุณผู้ชมก็ได้รับของรางวัลของที่ระลึกปลอบใจกันไป
ค่ะ แล้วพี่แอนด้วยใช่ไหมคะรอเล่นรอเล่น
นะ อันนี้จิกอยู่ประจำ
<laughs> อย่าสิอ่ะวันนี้คุณผู้ชมวันนี้วันพุธนะก็จะมีพี่เต้สุดน่ารักของเรา
ค่ะ ใช่แล้ว
วันนี้มีของแถมหรือเปล่า
วันนี้ วันนี้
คะ
พิเศษค่ะ
พี่เต้ทำไมอ่ะ
พี่เต้พาผู้หญิงมา
อ้าวพี่เต้ทำไมนอกใจเราสองคนแล้วเหรอคะเนี่ย
พี่เต้บอกว่าเบื่อแล้ว
เบื่อ
เลยพาผู้หญิงหนึ่งคนมาด้วย
ทำไมพี่เต้ไม่บอกก่อนคะ
เออเดี๋ยวเราต้องแอบถามนะว่าพามาทำไมนะคะ
ใช่ไหม ใช่ไหมสงสัยน่าจะ
เอ๊ะเราสวยพอหรือยังเดี๋ยวนะ
<laughs> เดี๋ยวคุณผู้ชมเข้าใจผิดนะคะวันนี้เราก็จะพูดคุยกันถึงเรื่องลามิเนตใช่ไหมคะ
เดี๋ยวต้องประชัน ค่ะ อืม ใช
แล้วก็สง่สัยน่าจะเป็นผู้เชี่ยวชาญหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะต้องคอยดู
ใช่ อ้าวเฉลยซะละ
อ่ะ
ว่าจะแกล้งคุณผู้
ว่าจะ แกล้งไม่อะเป็นคนแบบว่าจริงใจพูดตรงๆนะ
ชม โอเคค่ะจริงใจ
everything อ่ะแต่ว่าเดี๋ยวก่อนช่วงหน้านะเรามีวิธีอะไรสักอย่างหนึ่งที่กำลังงงๆอยู่
สิบวิธี จัดการกับหน้าต่างที่บ้านคุณ
ทำไม ทำไมต้องจัดการด้วยอ่ะเขาทำอะไรให้เราเหรอ
เอ๊ะหน้าต่างมีปัญหาอะไร
เออมีปัญหาอะไรทำไม
นะ ต้องจัดการ
ต้องจัดการ
สิบวิธีด้วยกัน
จัดการสามีก่อนดีไหม
อ่ะจะเป็นยังไงนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวพักสักครู่ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะพี่เต้
ค่ะ พี่เต้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นะ เจอกันอีกแล้ว
เจอกันอีกแล้ว
ค่ะอยากเจอบ่อยๆนะคะ
ค่ะ อยากเจอบ่อยๆ <laughs> เพราะพี่เต้มีอะไรที่แบบจัดเต็มให้เราตลอดแต่วันนี้งอนแล้วว่าพาผู้หญิงมา
ค่ะ ใช่ค่ะ
นิดหนึ่งนิดหนึ่
นิดนึง
อ่า
ง
นะนอกใจเราสองคน
นิดนึงอะไรคะเป็นคนเลยนะคะเนี่ยไม่นิดแล้วนะ
อ่า ก็เอามาให้ความรู้เรื่องเรื่องของลามิเนตปิดผิวหน่อย
ลามิเนตปิด
อ่าค่ะ
พอเห็นรู้รู้สึกสงสัยกันมานานว่ามันเป็นยังไง
ผิว
อ่าเพราะพูดถึงกันหลายรอบแล้ว
อ่าเดี๋ยวค่อยอ่า หลายรอบแล้วเฮ้ยลักษณะเป็น
ค่ะ
ค่ะ
ไงวันนี้เอาเป็นเป็น
ค่ะ
แน่นแน่นอ่า
มีชีวิตคุยได้ด้วยไหมคุยกับลามิเนตได้ไหม
คุยกับลามิเนตได้ถ้าคุยได้จัด
ใช่
ก็คุย
จัดไป
ค่ะ
เลย
ถ้าคุยได้ดังเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะอ่าเดี๋ยวจะช่วยดูจะช่วยดูให้
ค่ะ
อ่าแต่ก่อนที่จะ
ค่ะ
พบกับผู้หญิงของพี่เต้นะคะ
พบกับผู้หญิงตัวสำรองสองคนนี้น่า
เอ้ย อ่า
อ่าตัวสำรองเราก็มีเรื่องมาฝากคุณผู้ชมกันก็คือสิบวิธีในการจัดการกับหน้าต่างที่บ้านคุณนะคะหลายคนที่แบบอ่าอย่างเช่นห้องนอน
รำคาญก่อน ค่ะ ค่ะ อ่า
ถ้ามีหน้าต่างบานใหญ่อยู่ตรงข้างๆเตียงแล้วรู้สึกเป็นไง อุ๊ยแสงก็จะ
มันจะเออ
แสงก็จะเข้ามาใช่ไหมพี่เต้
ค่ะปลุกเราตอนเช้าๆใช่ไหม
ใช่แสงเข้ามาเดี๋ยวเอ๊ะคนข้างบ้านจะเห็นหรือเปล่า
ค่ะ ตอนกลางคืนเออ จะเปลี่ยนชงเปลี่ยนชุดจะทำยังไงคะเนี่ย
เออจะเห็นคนแก่เดินสั่นกระดิ่งกิ้งกิ้งเรียกแมวหรือเปล่า
ค่ะอ่ะไม่ใช่แล้วอันนั้นอันนั้นหนังแล้วนะคะไปแสดงว่าไปดูมาแล้วนะคะ
อ๋อ ค่ะ ใช่
อ่ะแล้วไงต่อค่ะ
ค่ะอ่ะก็ผ้าม่านเนี่ยช่วยได้เยอะมากก็คือนอกจากที่แบบจะเป็นตัวกันแสงแล้วเนี่ยก็คือเพิ่มสีสันให้กับห้องได้ด้วยใช่ไหมคะพี่เต้
อืมค่ะ อ่าใช่ค่ะ
ใช่
เลือกลายเลือกแบบอะไรนี่ก็คือวิธีแรก
ค่ะ
เลือกผ้าม่านให้แบบกับหน้าต่าง
อืม
แล้วก็แต่งห้องไว้ด้วย
อืม
อ่ะวิธีที่สองนะคะ
ค่ะ
ก็คือผ้าม่านแบบซ้อนทับค่ะ
สองชั้นเหรอหรือว่าไง
ใช่เขาบอกว่าเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดนะคะสำหรับหน้าต่างที่มีความกว้างค่อนข้างมากนะคะเพราะว่านอกจากจะช่วยไม่ให้ผ้ารูดไปกองกันข้างๆเยอะเกินไปแล้วเนี่ยการเลือกผ้าม่านแบบซ้อนทับทางตั้งเนี่ยยังช่วยให้แบบดูเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วก็ง่ายในการปรับแสงที่ผ่านเข้ามาในห้องได้ด้วย
อ๋อซ้อนทับอืม ค่ะโอ้โห
ก็ดีนะเป็นแบบแนวใหม่
หน้าต่างแบบนี้นี่นิยมไหมคะพี่เต้แบบนี้
ก็ก็ก็นิยม
เอ้ยไม่ใช่หน้าต่างพูดผิดผ้าม่านเออ
ผ้าม่าน ก็ท็อปฮิตมากตอนนี้เป็นที่นิยมอ่า
ดิฉันก็ ท็อปฮิตเลยเหรอฮะ
เนอะ
ใช้พื้นที่น้อยใช้พื้นที่ในการเก็บน้อยไม่ต้องใช้พื้นที่ทางด้านข้างเหมือนที่บอกอะ
ค่ะ
อ๋อค่ะ
เวลาปุ๊บแล้วพับไปเก็บไว้ข้างบนอ่าแค่นั้นเอง
อ่า พับขึ้นเก็บข้างบนใช่ไหมไม่เปลืองแล้ว
ไม่เปลืองพื้นที่
ฝุ่นเฟินอาจจะน้อยกว่าไหมหรือว่าทำความสะอาด
ก็ฝุ่นเฟินอยู่ที่การดูแลรักษามากกว่าอ่านะ
วัสดุเออ อันนี้มันมีหลายลายใช่ไหมคะให้เลือก
อืม
มีมีให้เลือกเยอะมาก
เยอะเต็ม
แบบทึบแบบโปร่งแส
นะฮะอันนี้ก็แบบอันอันนี้เป็นอันนี้
ค่ะ
ง
เป็นแบบโปร่งแบบโปร่งแสง
อ่า
แต่ก็น่ารัก
ค่ะ
นะ
ดีนะเพราะข้างนอกเป็นสวน
ใช่น่ารัก
อ่า
ดู
ค่ะ
ต่อมาค่ะวิธีที่สามนะคะสำหรับ
เท่ๆเก๋ๆ
ค่ะ
ใครที่แบบว่าชื่นชอบรักธรรมชาติแล้วก็ชื่นชอบพวกงานไม้เป็นพิเศษแล้วเนี่ยม่านไม้ไผ่ก็เป็นแบบวัสดุที่แบบสามารถที่จะกันแสงได้ดีด้วยแล้วก็เหมาะสำหรับบริเวณที่แบบไม่ต้องการแสงมากๆอืม
อืม ค่ะ
แล้วก็ทั้งสีแล้วก็ลักษณะของผิวไม้เนี่ยมันยังช่วยเพิ่มความอบอุ่นแล้วก็เป็นกันเองให้กับห้องด้วยแล้วยิ่งถ้าเกิดว่าเราทาสีห้องให้เป็นสี earth tone แล้วเนี่ยสีห้องเนี่ยก็จะแบบยิ่งดูแบบว่าอบอุ่นเข้ากันเข้าไปอีก
อืม ค่ะ
เนาะ
ใกล้ใกล้ชิดธรรมชาติมากขึ้น
ใช่
ใช่ก็หันไปเห็นเห็น
อ่าเป็นริมไม้
ค่ะ
ไม้ไผ่อ่ะเออเราแทบจะนอนกลิ้งเป็นหลินปิงเลยทีเดียว
อ่า นะคะ <laughs> ไม่ใช่แล้วพี่แอน
ระวังไปจิ้ม
เออออกแนวขี้เกียจนิดนึงนะคะแบบว่าไม่ทำอะไรเลย
กุ้ย
อ่ะมา
ค่ะ
ไม่กลัวระวังจะไปเล็มไม้ไผ่อ่าจะมัน
นี่หรือเปล่าคะ อ๋ออย่าไปเล็มไม้ไผ่นะนี่คือหิวมากไม่มีไม่มีอันจะกินนะคะ
มันจะไม่ดีมันจะไม่ดีอ่า
เอ๊ะไปเล่นไม้ไผ่ตกลงเราเป็นหลินปิงหรือเราเป็นปลวกคะเนี่ย
นะคะกำลังงงอยู่เหมือนกัน
แล้วไม่แน่ใจ
เป็นหลายชนิดไงคะหลิน
ลิ้นปวกลิ้นปวก
ลิ้นปัวโอ
ปัว
เออ
เค
นะคะ
ดูดี
ค่ะ
อ่ะมาต่อดีกว่ามาดูภายภายในห้องใต้หลังคากันบ้างดีกว่านะคะ
ค่ะ
ภายในห้องใต้หลังคาเนี่ยจะมีขนาดเล็กใช่ไหมเพราะฉะนั้นควรจะใช้สีที่แบบว่าเขาบอกว่าใช้สีที่ดูเป็นมิตรแล้วก็ผ่อนคลายแต่อยากจะถามพี่เต้ให้แบบลองยกตัวอย่าง
โอ้
ถ้า
สีนิดนึง
ถ้าห้องใต้หลังคา
ค่ะ
ควรจะใช้สีอ่อนแน่นอนเพื่อเพราะว่าใต้หลังคาเนี่ยมันมีความเรื่องของความร้อนถ้า
ค่ะ อืม อืม
อื
ลักษณะถ้าเราใช้สีที่เป็นทึบ
ม
ค่ะ
มันจะมีการดูดซับเรื่องของความร้อนได้
ค่ะ
อ๋อแล้ว
ควรจะใช้สีที่มีความสว่างมากกว่านะ
แล้วมันก็จะดูอึดอัด
อืม
อ่าใช่ใช่
ด้วยใช่ไหมถ้าเป็นสีทึบแล้วเขายังบอกว่าให้ใช้ผ้าม่านเนี่ยที่เป็นลายเดียวกับเฟอร์นิเจอร์นะคะเพราะว่าจะสร้างความกลมกลืนแล้วก็เพิ่มความอบอุ่นแต่กำลังงงว่ามันมันจะช่วยยังไงเออ
มันใต้หลังคาหรือใต้บันไดเนี่ย
เออมอง
แต่อาจจะใกล้เคียงกันไงเพราะว่า
อ่าใกล้เคียง
เออก็เออใช่
จะมีคล้ายๆแบบเป็นมุมมุม
ทำไมต้องแบบว่าทำไมต้องเอาลายที่มันดูกลมกลืน
slope slope
มันอาจจะเป็น
ด้วยอ่ะ
harmony tone ป่ะเป็นลักษณะเป็น่
นี
อ๋อกลมกลืน
กลมกลืนผสมผสานไปคือ
แล้วมันจะช่วยให้เรารู้สึก feel ยังไงอะเวลาเข้าไปอะ
ในในกรณีในกรณีมันอยู่ที่พื้นที่ด้วย ถ้าสมมติพื้นที่พื้นที่ขนาดเล็กหรือ
อืม เล็ก อ่ะ
ค่ะ
ว่าขนาดที่มันใหญ่จนเกินไป
ค่ะ
แต่ถ้าสมมติว่าพื้นที่ขนาดใหญ่ถ้าเราใช้ลายทั้งหมดเนี่ยมันก็จะดูแบบว่า
โอ้ โอ้
มึนงง
My
no นะ
มึนงง
God
อ่าเราก็อาจจะใช้เฉพาะส่วนได้
เดี๋ยวโดนมอม ค่ะ
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ย
แต่ถ้าเป็นขนาดเล็กแล้วเราใช้ลายที่มันเข้ากันอะไรอย่างงี้มันกลมกลืนมันจะช่วยให้ห้องดูยังไงคะกว้างขึ้นเหรอหรือว่าไม่
มันก็ มันไม่ได้ดูกว้างขึ้นแต่มันดูอบอุ่นขึ้นดูสมบูรณ์ขึ้นอ่า
อ่าค่ะถ้าสมมติว่ามันโดดออกมาอย่างเงี้ยมันจะดูแบบแปลกๆนะพี่เต้ว่าไง
มันก็มันก็เป็นมันอันนั้นมันอยู่ที่สเออพื้นที่ด้วยแต่แต่เมื่อกี้ก็สวยดีนะก็ดู
แล้วแต่คนชอบใช่ไหมแล้วก็สเปซ ก็ดูกลมกลืนใช่
อ่ากลมกลืน
เออ
ไหม
ดูอบอุ่นดี
อืม
ดูเบาดี
ค่ะอ่ะ มาต่อกันบ้างดีกว่านะคะ
ค่ะ
ในห้องน้ำเขาบอกว่าถ้าห้องน้ำของคุณเนี่ยมีขนาดกว้าง
ค่ะ
พอสำหรับที่จะแต่งตัวได้นะเขาแนะนำอย่างนี้ให้เอาผ้าม่านที่ยาวถึงพื้นเนี่ยนะคะไปใช้คู่กับหน้าต่างอ่าแบบนี้นะคะเขาก็บอกว่าเขาบอกจะได้กลิ่นอายแบบสไตล์ฝรั่งเศสนะแต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะไม่เคยจะไปอาศัยอยู่ที่นู่น
ค่ะ อืม
อ่าฮะ
นะต้องถามพี่เต้ว่าอันนี้
อาจจะเป็นเศษฝรั่งอะไร
ฝรั่งเศสอะไรเสร็จฝรั่งอันนี้ถูกไหมคะฝรั่งเศสอย่างนี้เหรอ
อ่ามันก็ ก็ดูดีนะแต่ก็คือว่ามันก็สวยดีแต่
ค่ะชอบไหมพี่เต้
ควรระวังเรื่องน้ำนิดนึง
ต้องแยกส่วนแห้ง
เออเพราะว่ามันดูแบบ
เอ่อ
ส่วนเปียก
ใช่แล้วมันมันกรอมกรอมพื้นเลยอะ
อ่าฮะใช่มันอาจจะ
เนาะมันจะ
อืม
เรื่องของความต่อเนื่องเห็นไหมมันจะมีเฟอร์นิเจอร์ที่มันเข้ากันอยู่ตัวหนึ่งทางด้านขวามือที่เป็นสีม่วงเขาอาจจะว่าลักษณะของการออกแบบคือว่าอาจจะโยงสีขึ้นไปข้างบนเนี่ยเหมือน
อ๋อ สีม่วง
อ่า
กับว่า
ค่ะ
สีขึ้นไปเพื่อความต่อเนื่อง
อ๋อแล้วพี่เต้
ค่ะ
ด้วย
เคยออกแบบห้องน้ำที่มีผ้าม่านอะไรอย่างงี้ในห้องน้ำไหม
ส่วนมากห้องน้ำส่วนมากจะถ้า
ไม่ค่อยมีเนาะผ้าม่าน
มันจะไม่ใช่อาจจะเป็นแค่ช่องแสงลักษณะของช่องแสงมากกว่า
อ๋อ
อ่าฮะแต่ถ้ายาวแบบนี้ไม่ค่อยมีเออแต่ก็แล้วแต่คนอาจจะมีสไตล์และชอบอะไร
เมืองไทยอาจจะไม่เป็นที่นิยมเอ่อ ใช่ใช่
บ้านฟันเนี่ยเป็นแบบนี้ไหมคะ
แปลกๆอ่ะไม่ผ้าม่านไม่มีอ่ะดิบ้านเราเล่น <laughs> ไม่มีใครจะไปมีผ้าม่านในห้องน้ำนะคะดูเกะกะมากอ่ะต่อมา
โอเค
มาดูห้องนั่งเล่นดีกว่านะถ้าต้องการแสงมากนะคะขอแนะนำจะให้ใช้ผ้าม่านที่เป็นลักษณะโปร่งแสง
ค่ะ